สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
ใกล้เข้าวันออกพรรษาแล้วนะคะ ในในสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มฤดูกาลกฐิกฐินนะคะแล้วนะคะ ก็หลายๆท่านคงมีแผนที่จะเดินทางไปทำบุญนะคะที่ไหนหลายๆที่นะคะ ก็คือในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศเองนะคะ ก็มีทั้งกฐินในประเทศแล้วก็กฐินในต่างประเทศค่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้องโบก็ได้บอกบุญไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวกลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้รายละเอียดอีกครั้งค่ะ
ค่ะ อันนั้นก็คือภายในประเทศของเรานี่นะคะ
ค่ะ
ก็กฐินของเราเนี่ยจะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ เวลาประมาณบ่ายสองนะคะ งานครั้งนี้เนี่ยก็จะไม่มีพิธีสมโภชองค์กฐินนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถนำเงินมาฝากไว้ได้ที่กระทรวงการต่างประเทศนะคะ หรือตามช่องทางต่างๆของเราค่ะ
ค่ะกฐินทอดที่ไหนคะ วัด อือฮึ
วัดชัยพฤกษมาลานะคะ ราชวรวิหารค่ะ
อือฮึค่ะตั้งอยู่ที่ไหนคะ อือฮึเขตอือฮึ
เขต
มีรายละเอียดไหมคะ
ไม่มีรายละเอียดนะคะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะนะคะก็ถ้ายังไงก็ ท่านผู้สนใจจะร่วมทำบุญกับเราก็ขอเชิญได้นะคะโทรศัพท์มาสอบถามรายละเอียดได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์กระทรวงการต่างประเทศนะคะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ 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 แล้วก็กดศูนย์นะคะสำหรับติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ค่ะ
นะคะ นอกจากกฐิน ในประเทศนะคะก็ ทุกๆปีเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศนะคะก็จะเชิญพระกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะน้องโบไปทอดถวายในต่างประเทศนะคะใน
ไปทอดถวาย ใช่
โครงการนี้เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดค่ะโดยท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดรสุรินทร์พิศสุวรรณนะคะ
สามสิบแปดใช่ค่ะ ค่ะ
ซึ่งท่านก็ เป็น บุคคลที่ม
ริเริ่ม
ีวิสัยทัศน์กว้างไกลริเริ่มนะคะเพราะว่าเห็นเป็นการนำการทูตนะคะ
อ๋อ
สาธารณะนะคะการทูตเพื่อประชาชนเนี่ยมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านที่นับถือพุทธศาสนานะคะก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในระดับประชาชนต่อประชาชนนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราไปทอดที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็ตั้งแต่ปีสามแปดนะคะจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเราก็ไปทอดแค่ไม่กี่ประเทศหรอกค่ะก็จะมีลาวกัมพูชาเมียนมาสามประเทศหลักของเราใกล้ๆใช่ค่ะ
ค่ะ อืมอ๋อซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆนะคะนับถือพุทธศาสนาเหมือนกัน
จนกระทั่งถึงปีสี่สิบเนี่ยก็มีแค่ประเทศเดียวด้วยซ้ำก็คือเมียนมาเท่านั้น
อืมอืมค่ะ
นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาจากเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกันก็
ค่ะ
เริ่มขยายออกไปอย่างเช่นจีนอย่างเงี้ยศรีลังกาอินเดียอย่างเงี้ยก็เข้ามานะคะมีส่วน
อืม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  อืม
จนกระทั่งประมาณปีห้าหนึ่งเนี่ยเราเริ่มไปประมาณสิบประเทศละแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเหมือนเหมือนธรรมเนียมมาเลยว่าเราก็ไปสิบประเทศประมาณสิบสิบประเทศเนี่ยต่อต่อมา
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ ต่อต่อมานะคะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นปีนี้อ่า
ค่ะ รวมทั้งใน ปีนี้ แต่ปีนี้เนี่ยพี่ตู่ทราบมาว่ามีความพิเศษ
ค่ะ
เพราะว่ามีประเทศน้องใหม่เข้ามาร่วมด้วยก็คือสิงคโปร์ถูกไหมคะ
ค่ะ สิงคโปร์ใช่ค่ะ
นอกจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยมีประเทศไหนบ้างคะ
ค่ะปีนี้นะคะก็จะมีเมียนมาลาวกัมพูชาศรีลังกาจีนนะคะที่บอกไปเวียดนามเนปาลอินเดียมาเลเซียนะคะสำหรับมาเลเซียปีนี้จะเป็นทอดที่ปีนัง
ค่ะอืม
ค่ะอันนี้เน้นเพราะว่าปีที่แล้วเราไปทอดมาเลเซียเหมือนกันแต่ที่โกตาบารู
ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยขอเรียนอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามาเลเซียนี่นะคะ เรามีสถานทูตกับสถานกงสุลใหญ่เนี่ยจำนวนสามแห่งนะคะ คือที่กัวลาลัมเปอร์นะคะ กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศนะคะที่เมืองปีนังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็น
เมืองเศรษฐกิจ
สถานกงสุลใหญ่เมืองเศรษฐกิจนะคะมีชุมชนชาวมาเลเซียเชื้อสายจีนเนี่ยอยู่จำนวนมาก
ค่ะ
แล้วก็มีผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธอยู่จำนวนมาก มีวัดพุทธศาสนาอยู่พอสมควรนะคะ
ค่ะ
แล้วอีกเมืองหนึ่งนั่นคือก็สถานกงสุลใหญ่ที่เมืองโกตาบารูนะคะ ซึ่งอันเนี้ย
ใช่
แม้ว่าจะเป็นรัฐที่เป็นชุมชนมุสลิมอยู่ แต่ว่าก็มีวัดทางพุทธศาสนาอยู่เช่นกัน ซึ่งกระทรวงก็ได้เชิญพระพกฐินเนี่ยไปทอดถวายอยู่เป็นระยะระยะเช่นกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็แล้วก็อย่างในจีนเนี่ยนะคะ ในจีนเนี่ยก็จริงๆมีสถานกงสุลใหญ่สถานทูตเนี่ยอยู่จำนวนมากมายทีเดียวนะคะ ถึงแปด
แปดแห่งใช่ค่ะ
ที่เก้าอ่ะนะคะ กำลังจะเปิดอีกที่หนึ่งก็คือที่เมืองอ่าอ่าสัญญางนะคะ แต่ว่าก็ก็เป็นแผนในอนาคต คือแต่ว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดด้านพุทธศาสนาก็จะอยู่ที่มณฑลยูนานค่ะโบ
ค่ะ
ซึ่งมีวัดไทยลื้อนะคะ ซึ่งซึ่งมีความคล้ายคลึงกับชาวไทยทางภาคเหนือของเรานะคะ
อืมค่ะ
มีวัดมีโบสถ์ที่เรียกว่าสิมคล้ายๆกัน แล้วก็ชาวไทยลื้อที่โน่นก็จะพูดภาษาลื้อนะคะ ซึ่งซึ่งจะบอกว่าคล้ายคำเมืองภาคเหนือไหมก็มีความคล้ายคลึง แต่ว่าก็ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะ
อืม เขาก็ฟังกันไม่เข้าใจนะคะ
ก็เข้าใจนะเข้าใจบ้างนะคะ
เข้าใจบ้างอืม
ก็ก็ไม่ไม่ทั้งหมดนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนเป็นเป็นสื่อสำหรับเวลาที่ที่เราไปนะคะแต่ว่าชาวบ้านถ้าพูดต้องบอกว่าคนที่อายุมากๆแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ยังพูดภาษาไทยลื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ก็พอฟังกันรู้เรื่องนะคะ
อืม
อืม ก็ก็
น่าสนใจ
อ่าดีทีเดียว
ซึ่งวัดดังกล่าวเนี่ยก็ชื่อวัดเชียงไร่ใช่ไหมคะตั้งอยู่ที่อำเภอเหมิงไห่
อืมใช่ค่ะ ค่ะใช่ซึ่งเป็นอยู่ในเขตปกครองตนเอง
นะคะ
สิบสอง ปันนานะคะ คือ คือถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนึกได้เนี่ยนะ เพราะว่าเมือง สิบ สิบสอง ปันนาเนี่ยก็ถ้า อ่าเราก็ได้เรียนรู้นะคะ ประวัติศาสตร์ของไทยเรานะคะ ที่มีการอพยพมาตั้งแต่เทือกเขาอันไตไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะประวัติตามตามหนังสือบทเรียนประวัติศาสตร์ของเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สำหรับในปีนี้ประเทศแรกที่เราจะไปเริ่มกฐินของเราจะอยู่ที่ไหนคะ
เวียดนามค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบเก้าตุลานี้จะเริ่มแล้วค่ะ
โอ้ใกล้แล้วอาทิตย์หน้านี่เองเนี่ยนะคะวันเอ๊ะวัน
ค่ะ เป็นวันพฤหัสบดี
พฤหัสบดีหน้านี่เองนะคะเป็นวัดที่จังหวัดเถือเทียนเวนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
เวเนี่ยก็หลายๆท่านคงอาจจะมีโอกาสไปที่เยี่ยมชมมาแล้วนะคะ เป็นเมืองมรดกโลกของเวียดนามค่ะ
ค่ะ
มีความสวยงามมากทีเดียวนะคะ
มาก
แต่ว่าวัดนี้เนี่ยทราบมาว่าอยู่บนเขา
ใช่ค่ะ เขาใช่ต้องต้องเดินขึ้นไปใช่
ต้องเดินทางค่ะอ๋อต้องต้องเดินขึ้นไป
ใช่
อ่าอันนี้เรียกได้ว่าไปด้วยแรงศรัทธาแรงบุญอย่างแท้จริงนะคะ
ใช่ค่ะคือการเดินทางเนี่ยก็จะเดินทางจากกรุงเทพบินไปถึงฮานอยปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ต่อเครื่องบินต่อไปยังเมืองเอ่อจังหวัดเถือเทียนเว้เนี่ยค่ะแล้วเราก็ค่อยเดินขึ้นเขาต่อไป
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะพักโรงแรมก่อนแล้วกันนะคะแล้วค่อย
<laughs> เอา เอากระเป๋าไปเก็บก่อน
อ่าอ่าฮะ
ใช่
รวบรวมพลังแล้วค่อยปีนขึ้นเขาไปประมาณสัก
ขึ้นไปทำบุญ
บันไดสักกี่ขั้นดีคะ
อันนี้ยังไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าอาจจะ
เอ่อรู้สึกว่าหลายกิโลอยู่ใช่ไหมคะค่ะขอขออันนี้ก็เดี๋ยวจะคณะที่ไปก็จะนำบุญมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ใช่อาจจะเป็นชั่วโมงค่ะ ค่ะ ก็อาจจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังต่อไปค่ะ
ค่ะใช่ค่ะจากเวียดนามนะคะก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นที่ประเทศเมียนมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่กรุงย่างกุ้งอะนะคะ
ค่ะ ต่อกันเลยค่ะก็คือวันที่สามสิบตุลาคมหนึ่งวันให้หลังนะคะอันนี้จะเกิดขึ้นที่วัดนากาไลกูนะคะกรุงย่างกุ้งนั่นเองค่ะ
อืมค่ะค่ะ นะคะ อืม กรุงย่างกุ้งค่ะซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะก็ขอเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสำหรับกฐินที่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะก็กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะก็จะได้รับการสนับสนุนและก็ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดจากสมาคมมิตรภาพค่ะซึ่งในกรณีของเมียนมานี้นะคะก็จะเป็นสมาคมมิตรภาพอ่า
ไทยเมียนมา
อ่าขอขอโทษค่ะชื่อสมาคมไทยพม่าเพื่อมิตรภาพค่ะเข้ามาสนับสนุนการดำเนินงานของเรานะคะเพราะว่านอกจากการเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายแล้วเนี่ยนะคะสมาคมมิตรภาพเนี่ยนะคะก็ยังจัดกิจกรรมคู่ขนานนะคะจัดกิจกรรมเนี่ยในการบริการประชาชนชาวพม่าด้วยนะคะอย่างเช่นกิจกรรมการที่ผ่านมาก็อย่างเช่นการนำคณะแพทย์เนี่ยนะคะไปตรวจรักษาคือออกคลินิกเคลื่อนที่นะคะไปตัดผมไป
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สร้างสนามเด็กเล่นไปสร้างโรงเรียนไปเนี่ยหลายอย่างมากทีเดียวเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ในระดับประชาชนต่อประชาชนระหว่างสมาคมมิตรภาพของเรากับสมาคมมิตรภาพ
ของเขา
พม่าไทยในของฝั่งเขาอะนะคะ
ใช่ ค่ะ
เป็นเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมงานกันที่ดีต่อกันนะคะมามาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันในการ
อืม
นำสิ่งที่ดีๆ อ่า ความรู้สึกที่ดีๆจากฝ่ายไทยกลับไปให้ชาวพม่านะคะ
ค่ะ
ต่อจากพม่าเราไปไหนต่อคะ
ค่ะก็ต่อที่กัมพูชานะคะก็ห่างกันไปอีกนิดนึงก็คือวันที่หนึ่งถึงสองพฤศจิกายน
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะอันนี้จะเกิดขึ้นที่วัดอุณาโลมนะคะกรุงพนมเปญ
ค่ะ
ซึ่ง
อัน
วัดนี้เนี่ยก็ห่างจากกรุงประมาณ สี่จุดห้า กิโลเมตรหรือประมาณ
ค่ะ
สิบถึง
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีทางรถยนต์ค่ะ
อืม อืมอืมอืม ก็ขอเรียน อ่า เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ก็คือวัดนี้เนี่ยนะคะ เป็นที่ประทับ เป็น เป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชของกัมพูชานะคะ ซึ่งเป็นเอ่อ
อ๋อค่ะ
มหานิกาย
ค่ะ
สำหรับที่กัมพูชาเนี่ยนะคะ กระทรวงก็จะเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานเนี่ยไปทอดถวาย โดยสลับกันระหว่างธรรมยุทธ์กับมหานิกายนะคะ สลับกันเมื่อปีที่ผ่านมาเราไปมาที่ธรรมยุทธ์แล้ววัดวัดธรรมยุทธ์แล้ว
อืม แล้วค่ะ
ปีนี้เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็น อ่าถึงฤดูกาลของ
มหานิกาย
อ่า วัด อ่า มหานิกายนะคะซึ่ง
ค่ะ
เอ่อ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ น้องโบก็จะได้รับการสนับสนุนจากสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชา
ค่ะ
เช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
อือฮึ แล้วปีนี้เนี่ยมันมีความพิเศษนิดนึง คือเป็นปีที่เราฉลองความสัมพันธ์
หกสิบห้าปี
หกสิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
ความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะระหว่างไทยกับกัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งสมาคมมิตรภาพเองก็จะได้จัดเตรียมกิจกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ
จำนวนมากมายทีเดียวอ่า
ใช่ค่ะ
เช่นอะไรบ้างคะ
อ่าอันนี้ทุกท่านน่าจะสนใจ
อ่า
จะมีการแข่งขันฟุตบอลนะคะระหว่างทีมบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซีของเรา
โอ้โหทีมดังซะด้วยนะคะ
ใช่ซึ่งทีมเราก็ดังอยู่แล้ว แต่ฝั่งเขาเราไปแข่งกับรวมดารากัมพูชาค่ะ
ค่ะ โอ้
ใช่ แล้วก็อาจจะมีการถ่ายทอดในประเทศไทยต่อไปนะคะ
ที่
อันนี้อยู่ในขั้นตอนการหารือ
อืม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 ดู
อันนี้ก็คือจัดที่กัมพูชาเองเลยค่ะ
ค่ะอ๋อ ค่ะ ที่พนมเปญที่
ที่พนมเปญใช่ค่ะ
สนามโอลิมปิกสเตเดียมใช่ไหมคะใช่
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
อัน อันเนี้ยสำหรับผู้ที่มี อ่า ถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆบริเวณชายแดนนะคะ ก็อาจจะสามารถรับชมได้จากทางโทรทัศน์ของกัมพูชานะคะ
อืม
ทางช่องสามกับช่องห้าของกัมพูชานะคะถ้า ถ้าพี่จำไม่ผิดนะคะ
อืม
เพราะว่าก็ถ่ายทอดสดนะคะ
ค่ะ
ในวัน
ค่ะ
เอ่อ เอ๊ะช่วงไหนนะคะจำไม่ได้
เอ่อเวลานี่ยัง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนมกรา
ยัง ไม่ยืนยันใช่อาจจะเป็นมกรา
ใช่ไหมคะเป็น เป็นเดือนมกราใช่ป่ะคะ
ที่อาจจะยี่สิบห้ามกรานะคะค่ะ
มกรานะคะก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไป
มาเล่า confirm เวลากันอีกทีหนึ่งนะคะอือฮึว่า
ได้ได้ค่ะ
ว่าเป็นวันไหนนะเพราะนอกจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามาว่ายังจะมีการจัดกิจกรรม เอ่อ อะไรนะคะ เอ็กซ์โป สินค้า
ใช่ค่ะ
อ่า เอ็กซ์โป สินค้าที่เมืองเสียมราฐด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็ก็จะเริ่มแล้วเหมือนกันเดือนมกราเหมือนกันนะคะ
อืมอืม ค่ะ นะคะ ก็
ก็จะมีสินค้าไทยไปแสดงนะคะ
อืม หลากหลายทีเดียวนะคะ เพราะว่าก็
อืม
ก็คนกัมพูชาเองก็มีความนิยมชมชอบในสินค้าไทยนะคะท่าน
ค่ะ
ท่านใด ท่านผู้ประกอบการท่านใดที่สนใจก็อยากจะไปก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ที่สมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาก็ได้นะคะ ลองเปิดเข้ามาที่เว็บไซต์ของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ชื่ออยู่ที่ติดต่อพร้อมชื่อเจ้าหน้าที่อยู่ใน อ่า สถานที่ติดต่ออยู่ที่มีมีบริการอยู่นะคะลองหรือไม่ก็ลองเสิร์ชหาในเว็บไซต์ดูนะคะว่าสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชาลองลองหารายละเอียดดูนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาจากกัมพูชาเราจะไปไหนต่อคะ
เราไปอินเดียค่ะ
โอ้หลั่นละแหล่งกำเนิดพระพุทธศาสนาค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่า
อินเดียนี่ก็จะเป็นระหว่างวันที่หกถึงสิบพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะเราจะไปที่วัดที่ที่เมืองไหนคะคราวนี้
ค่ะ เดลีค่ะนิวเดลีนะคะ
อ๋อไปเมืองหลวงนะคะค่ะ
ค่ะ วัดชื่อโพคัน พุทธวิหารนะคะ
อืมอืมอืม
อยู่ห่างจากที่ทำการของสอทเนี่ยของสถานทูตเราเนี่ยประมาณสิบห้ากิโลเมตรหรือสี่สิบนาทีทางรถยนต์นะคะ
อืมอืม
แล้วก็เอ่อ เราจะทอดกันเนี่ยในวันที่แปดนะคะ
ค่ะพฤศจิกานะคะก็เรียกได้ว่าก็ขอให้สนุกสนานกับการนั่งรถยนต์แบบอินเดียอินเดียนะคะ
ใช่ ค่ะ
<laughs> เพราะว่า
พร้อม กลิ่นเครื่องเทศทั้งหลาย
เขาเขาไม่ใช่ค่ะมีความสามารถพิเศษในการขับรถมากค่ะ
อืม
คือหูช้างอะนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก็หูหูช้างเนี่ยคนขับชาวอินเดียไม่ต้องการค่ะ <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้พี่จำได้ว่าอ่า เคยนั่งรถค่ะแล้วก็ได้ไปนั่งข้างหน้าค่ะก็หูช้างฝั่งพี่เนี่ยก็พับปิดอยู่
ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีค่ะก็ผลักออกไป เพราะว่าเราเป็นคนขับรถเนี่ยเราทราบดีใช่ไหมคะมันมันมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ทั้งสองด้านไม่ค่ะไม่
ต้องดูใช่
คนขับบอกมาเนาะอ่า
อืม
กลับ ปิดเข้ามาเราก็หันไปมองนะทำไมล่ะมันก็ต้องใช้ ไม่ต้องโอ้โหนั่งรถไปลุ้นไปนะคะว่าเขาจะไปเฉี่ยวชนอะไรไหมแต่มันเป็นความสามารถ
ซึ่งก็ไม่เกิดอะไรเออเขามีความเชี่ยวชาญ
ไม่เป็นความสามารถพิเศษจริงๆนะคะในการขับแบบซอกแซกไปโดยไม่ใช่หูช้างค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะเก่งมากๆจากอินเดียเราต่อไปที่
ค่ะ เก่งมาก <laughs> ค่ะ เนปาลค่ะขยับไปนิดนึงนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างวันที่เจ็ดถึงเก้าโดยวันทอดของเราก็จะเป็นวันที่แปดพฤศจิกายนค่ะ
ค่ะอือฮึ
ครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นที่วัดอนันทกุติวิหารนะคะอยู่กรุงกาฐมาณฑุค่ะ
อือฮึ ค่ะคืออันนี้นะคะขออนุญาตเสริมข้อมูลอีกนะคะวัดอนันทกุฏิวิหารเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมาเราก็ได้ไปเชิญพระกฐินไปทอดถวายแล้ววัดเนี้ยเป็นวัดซึ่งได้รับผลกระทบค่ะน้องโบจากแผ่นดินไหว
อืมแผ่นดินไหวค่ะ
เนปาลที่เกิดขึ้นมาวัดนี้นะคะตั้งอยู่บริเวณเชิงเขานะคะของ
ค่ะ
สยมภูวนาถเนี่ยนะคะซึ่งเป็นมรดกโลกวัดวัดที่อยู่ด้านบนที่ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจำได้นะคะก็คือเจดีย์ที่มี
อืม
เมจิกอายเนี่ยค่ะสี่ด้านล้อมรอบเนี่ยที่ที่พังลงมาแล้วก็เมืองด้านบนเนี่ยค่ะที่ได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยนะคือข้างบนเนี่ยเป็นบริเวณจุดชมวิวค่ะของของซึ่งของเมืองอ่านะคะของกรุงกาฐมาณฑุที่คือขึ้นไปเนี่ยจะสามารถวันที่อากาศดีๆเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นกาฐมาณฑุทั้งเมืองเลยนะคะซึ่ง
อืม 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 ว้าวค่ะ
อันนี้เนี่ยนะวัดวัดอยู่ด้านล่างค่ะก็ผ่านขึ้นไปคือขึ้นไปข้างบนซึ่งเป็นวัดลิงนะคะข้างบนเนี่ยมันจะมีลิงแสมเนี่ยจำนวนมากทีเดียวแต่ว่า
ค่ะ
ก็ก็ ไม่ได้ดุร้ายมาก ไม่ยังไม่ถึงขั้นเกเรมาแย่งชิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าถือขนมอะไรก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ
อืม นิดนึง
ก็ไม่ทราบว่า
ลิงก็คือลิง
หลังหลังแผ่นดินไหวแล้วเนี่ย น้องลิงทั้งหลายมี
<laughs> ที่อยู่อะไรกันไหม
สวัสดิภาพเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็
ค่ะ
อันนี้ก็จุดประสงค์ของการไปทอดกฐินในครั้งนี้ก็เพื่อเพื่อช่วยเหลือซ่อมแซมและบูรณะวัดวัดด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เหมือนได้บุญสองอย่าง
ถูกต้องค่ะคือ
ทั้งทอดกฐินแล้วก็ไปช่วยเหลือเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือทำบุญในโอกาสเดียวกันไปด้วยนะคะ
อ๋อ
เสร็จจากเนปาลค่ะ
ดีนะ
ไปที่ไหนต่อคะ
ค่ะลงไปทางใต้นะคะมาเลเซียค่ะ
เออ ค่ะ
ครั้งนี้นะคะก็จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่เจ็ดถึงสิบพฤศจิกายนนะคะโดยวันทอดจะเป็นวันที่เก้าพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
ก็จะไปทอดถวายกันที่วัดชัยมังคลารามนะคะรัฐปีนัง
ค่ะอืมนะคะอันอันนี้ก็อ่าปีนังเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับไทยอย่างใกล้ชิดนะคะ
ของมาเลเซียค่ะ ค่ะ
มีชุมชนไทยสยามค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะอ่าเดี๋ยวก็จะเก็บมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ากิจกรรมที่ไปทำเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะแล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ทำบุญค่ะ
เสร็จ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ เสร็จจากนั้นเราจะต่อไปที่ที่ไหนคะ
ค่ะ ก็ต่อเนื่องกันเลยอะนะคะ
ค่ะ
ศรีลังกาค่ะก็จะเกิดขึ้นระหว่างวันอาทิตย์ที่แปดจนถึงวันพุธที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โดยวันทอดเนี่ยก็จะเป็นวันที่สิบพฤศจิกายนเป็นวันอังคารนะคะ
อืมอืมค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยก็จะไปจัดกันที่วัดศรีปรมนันทราชมหาวิหารนะคะหรือที่เมืองกอลเอ้ยที่ตั้งอยู่ที่เมืองกอลนะคะ
<chuckles> ค่ะค่ะ
อยู่ห่างจากกรุงโคลัมโบเนี่ยเมืองหลวงของเขาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อืมอืม
นะคะทางรถยนต์ค่ะ
ค่ะก็ก็โดยปกติก็เวลาที่ไปศรีลังกาเราก็จะลงไปแล้วก็เมืองเมืองที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยก็คือเมืองแคนดีนะคะและแคนดี้เนี่ยนะคะซึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งประดิษฐานพระเกี้ยวแก้วนะคะซึ่งปีนี้นะคะก็ขออนุญาตเรียนข่าวดีสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะที่ที่ประสงค์จะไปนมัสการพระเขี้ยวแก้วนะคะจากศรีลังกาเนื่องจากปีนี้ในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ครบรอบการสถาปนาทางการทูต
ค่ะ แคนดี้ <laughs> อืม
หกสิบ ปีระหว่างไทยกับศรีลังกา แล้วก็ในโอกาสที่ประธานาธิบดีศรีลังกาจะเดินทางมาเยือนประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการเชิญพระเขี้ยวแก้วค่ะมาประดิษฐานให้ประชาชนผู้ชนชาวไทย แล้วก็ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยได้นมัสการเป็นเวลาประมาณสักสองอาทิตย์นะคะถ้าพี่ถ้าพี่ตู่จำไม่ผิดนะคะที่อ่านะคะก็
อืม อ๋อก็ถือว่านานพอสมควร ค่ะ
ท่านผู้สนใจก็ได้อาจะเชิญมาต้นต้นเดือนหน้า เดี๋ยวจะนำข่าวมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ก็ก็เตรียมตัวไว้นะคะที่ที่พุทธมณฑลนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็ใครที่บ้านอยู่แถวนั้น
ค่ะ
หรือว่าสะดวกไปแถวนั้นก็ขอเชิญนะคะค่ะอืมจาก
ค่ะ ต่อจากศรีลังกา
ศรีลังกาค่ะ
ค่ะก็ต่อกันที่ประเทศน้องใหม่ <laughs> ในปีนี้ของเราก็คือสิงคโปร์นะคะก็จะเกิดขึ้นระหว่างวันที่
อืม ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายนนะคะโดยวันทอดเนี่ยก็จะเป็นวันที่
ค่ะ
สิบห้า พฤศจิกายนนะคะวันอาทิตย์
ค่ะ
ครั้งนี้เราจะไปที่วัดอานันทเมตยารามนะคะ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ห่างจากตัวสิงตัวใจกลางของสิงคโปร์เนี่ยประมาณ สิบสอง นาทีทางรถยนต์ด้วยความที่ประเทศมันเล็ก มันก็ห่างไปแค่นิดเดียวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็คือการจราจรก็ค่อนข้างเป็นระเบียบอะนะคะแต่ว่าก็
ใช่ไม่ค่อยมีรถติด
อืม ติดนะคะ
ค่ะ
ติด
แต่แต่เออถ้าเทียบกับกรุงเทพ
เออติดติดอ๋ออ๋อใช่ติดนะคะ
ใช่ ก็ถือว่าโอเคมาก
ค่ะ ครั้งนี้จัดเป็นครั้งแรก แล้วก็เนื่องในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตอ่าห้าสิบ
ค่ะ ห้าสิบปีแล้ว
ห้าสิบปีนะคะ คือนอกจากกิจกรรมอ่าต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ สถานทูตเนี่ยก็ได้จัดงาน อ่าเฉลิมฉลองไปจำนวนมากทีเดียว รวมทั้งงานสุดท้ายของปี
ค่ะ
ซึ่งอ่ากระทรวงจะเข้าไปมีส่วนสนับสนุนด้วยนะคะ นั่นก็คือการจัดแสดงนาฏศิลป์และดนตรีไทยนะคะ
ค่ะ นาฏศิลป์
ในโอกาสฉลองนะคะ
ค่ะ
ที่ Victoria Hall นะคะ
ค่ะก็จะเกิดขึ้นเดือนธันวา
อ่า ถูกสิ้นเดือนธันวาค่ะก่อนช่วงคริสต์มาส
นะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บมาเล่ากันฟังอีกแล
เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
้ วนะคะ เรียกว่ามีข่าวอะไรก็จะเก็บตกมาเล่าสู่กันฟังสม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อจาก
สิงคโปร์นะคะ
สิงคโปร์ก็
ก็เป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ใช่ค่ะ
ทอดกันตลอด
อือฮึ
ลาวค่ะ
อือฮึ
ครั้งนี้นะคะก็กำหนดการเดินทางของเราจะจัดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะคะโดยวันทอดจริงๆเนี่ยก็คือวันที่
อืมอือฮึ
ยี่สิบ
อืมอือฮึ
ช่วงเย็นนะคะ เป็นพิธีสมโภชแล้วก็วันที่วันเสาร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นพิธีทอดกฐิน
อืม อืมค่ะ
นะคะ ครั้งนี้ก็จะเป็นที่วัดศรีมุงคุณนะคะ หรือวัดกลางอยู่ที่แขวงสาละวันค่ะ
ค่ะ อืมซึ่ง
ห่างจากอุบลอุบลราชธานีของเราเนี่ยแค่ประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมงเท่านั้นทางรถยนต์ค่ะ
อืมอืมค่ะ ก็เรียกว่าไปไปได้หลายทางนะคะ แขวงสาละวันเนี่ยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังอยากจะข้ามไปเที่ยวก็ไม่ได้ยากนะคะ สามารถนั่งรถไฟ นั่งเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
หรือนั่งรถทัวร์ หรือขับรถเองที่ที่อุบลราชธานี แล้วก็ข้ามด่านไปที่แขวงสาละวันนะคะซึ่งซึ่งลงไปทางใต้เล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ภูมิทัศน์สวยงาม หรือว่าคือถ้าไม่สะดวกก็จะบินข้ามไปเลยก็ได้นะคะ จากเวียงจันทร์ก็ได้ หรือว่าจากบินเครื่องบินไปลงที่สถานกงสุลที่สวรรณเขตก็ได้นะ
จังหวัด
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยยังไม่มีเครื่องบินไปถึงที่
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องอดทนนิดนึงค่ะ เพราะว่าจะต้องนั่งรถไปค่ะใช่
นั่งรถต่อค่ะ แต่ก็เพื่อทำบุญเนาะจริงๆก็
ถูกต้องค่ะ อันนี้ อันนี้ก็เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆนะคะ
ยอม
นี่ก็สมาคมไทยลาวเพื่อมิตรภาพก็เข้ามาสนับสนุนการ
ค่ะ มีส่วนร่วมด้วยใช่ค่ะ
ดำเนินกิจกรรมของเรา แต่ว่าปีนี้ทราบมาว่าก็งานใหญ่ทีเดียวค่ะ น้องโบมีการออกเอ่อเอ็กซ์โปน้อยๆค่ะ นำคาราวานสินค้าไปจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
อืม นำสินค้า โอ
แล้วก็
้ ค่ะ
มีการบริการทันตแพทย์เคลื่อนที่นะคะด้วยค่ะนะคะก็
โอ้ยดีมากๆค่ะ ค่ะ
ก็ท่านผู้สนใจก็จริงๆก็ จะไปร่วมก็ยินดีนะคะ เชิญเชิญเลยนะคะทุกๆวัดตามที่สะดวกเลยค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมืองสุดท้ายของของกฐินพระราชทานจากกระทรวงการต่างประเทศในต่างประเทศปีนี้คือที่ไหนคะ
ค่ะ China จีน
โอ้เย่โอ้เย่
<laughs> ค่ะครั้งนี้ก็ที่พี่ตู่พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่ามันจะเกิดขึ้นอยู่ที่วัดของไทลื้อนะคะชื่อวัดเชียงไร่นะคะอยู่ที่อำเภอเหมิงไห่นะคะ
ค่ะ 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 อ่า
ครั้งนี้เนี่ยก็จะระหว่างช่วงเดียวกันกับลาวนะคะคือ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
อืมฮึ
ถึงยี่สิบสองพฤศจิกายนโดยวันทอดจริงๆก็คือวันเสาร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ค่ะค่ะ
พฤศจิกายนนะคะ
อืม ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณหมิงก็เรียกได้ว่ามีเอ่อ ความ ใกล้ชิดสนิทสนมกับคนไทยนะคะก็เป็นอีกเมืองหนึ่งซึ่งมีทัวร์ไทยนะคะไปไปเที่ยว
อืม ไปลงเยอะแยะ
เพราะว่ามีสถานที่ค่ะ ที่ท่องเที่ยวที่สวยงามจำนวนมากทีเดียวนะคะ ทั้ง
ค่ะ
เช่น เอ่อ ลี่เจียงนะคะ หรือว่าสิบ อ่า สิบสองปันนาเองก็ตามเนี่ย มี มีเมืองสวยๆเยอะนะคะ คุนหมิงยูนนานเองก็งดงามนะคะ แล้วก็รวมทั้งเชียงกาลีล่าค่ะซึ่งเป็นเอ่อ
ค่ะ อืม
เรียกว่าสวรรค์บนดินนะคะ ตามชื่อเลยนะคะ แต่ว่าก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพราะอาจจะหายใจยากนิดนึง ก็ไปถึงก็ปรับตัวสักเล็กน้อยนะคะ แล้วค่อยท่องเที่ยวกันนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ปีนี้นะคะ กฐินกาลปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะคะ ก็จะเริ่มต้นขึ้น ตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ยนะคะ สัปดาห์หน้านี่เองอะนะคะ
ค่ะ
คือตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด นะคะ
อืม
จนไปถึงวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบสองเพราะว่าสุดทางแล้วของกฐินแล้วก็จะเป็นเทศกาลลอยกระทงค่ะ
เดือนสิบสอง อืม
น้องโบ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าเรื่องลอยกระทงต่อ
อ่าฮะเตรียม อ่า เตรียม เตรียม อ่า ไปลอยกระทงกันได้
เตรียมใส่ชุด <laughs> เตรียมใส่ชุดนางนพมาศ
ถูกไหมคะ อ่า อ๋อ อยากเป็นนางนพมาศ โอเค เดี๋ยวจัดให้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ค่ะ
ก็ ก็หลังจากเอ่อกฐินในต่างประเทศของเรานะคะก็อย่าลืมกฐินในประเทศของเราที่เราประชาสัมพันธ์ไปตอนแรก
ใช่ ค่ะ
สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วนะคะ สำหรับกฐินในต่างประเทศ ท่านผู้ฟังผู้ชมที่สนใจที่จะร่วมทำบุญกับเราในประเทศต่างๆนะคะ ถ้าสะดวกจะไปร่วมงานก็ขอเรียนเชิญเลยนะคะ แต่ว่าหากไม่สะดวกอยากจะฝากเงินไปช่วยทำบุญในวัดไหนนะคะ ก็สามารถ อ่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่จากหน้า Facebook รายการ วิทยุสราญรมของเรานะคะ ฝาก ชื่อที่อยู่ติดต่อเอาไว้นะคะ เราจะส่งรายละเอียดไปให้นะคะ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ก็ เวลาอาจจะไม่พอสำหรับเก็บเรื่องราวต่อไป แต่ว่าก็ขอติดไว้สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับเรื่องการโขนกลางแปลงพระราชทานค่ะ น้องโบ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับอันนี้ก็จะเกิดขึ้นภายหลัง
ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วเหมือนกัน
กิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะคะ
วันพ่อ
ในวันพ่อนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็อันนี้ก็ขออนุญาตเก็บตกมาเล่าไปในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ ท่าน ขอฝากเป็นข้อมูลเช่นเดิมค่ะว่าท่านผู้ที่สนใจติดตามข่าวสารจากกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ก็เข้าไปได้ อ่าหลายๆช่องทางทีเดียวนะคะโซเชียลมีเดียของเราอันแรกก็ทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราที่
ค่ะ ค่ะ
อ่า ดับเบิลยูดับเบิลยู
สรันรม
ดับเบิลยู ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือว่าทาง Facebook ก็ได้ที่ไทย เอ็มเอฟเอ
เอ็มเอฟเอ
หรือว่า search คำว่ากระทรวงการต่างประเทศก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ หรือว่าของรายการวิทยุของเราโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ ก็คือ saranrom dot m f a dot go dot th หรือ Facebook ก็
ค่ะ
search คำว่า saranrom radio นะคะ
ค่ะ
ทาง YouTube เราก็มีด้วยเช่นกันนะคะ saranrom radio เหมือนกันนะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ็ม เอฟ เอ Thailand ก็สามารถเข้าไป search รายการวิทยุของ saranrom ได้เช่นกันนะคะ
ค่ะนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ใครฟังชื่อวัดไม่ทันอะไรก็ย้อนกลับไปฟังได้
ได้นะคะหรือว่าหรือว่าสามารถฝากข้อความไว้ได้นะคะ
เช่นกันนะคะ
ก็เดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะคะ ให้รายละเอียดด้วย ถ้าอยากสนใจจะไปทำบุญด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ยินดีอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
สำหรับนอกจากนั้นแล้วนะคะ ท่านที่มีเอ่อ Twitter นะคะ หรือก็สามารถติดตาม
อืม
Twitter ของกระทรวงการต่างประเทศได้ด้วยเช่นกันนะคะ ที่ไทย เอ็ม เอฟ เอ นะคะอ่าซึ่งซึ่งสามารถนั่นมา
ใช่ค่ะ
แต่ว่า ท่านไหนยังนิยมชมชอบใน
Facebook
การเขียนจดหมายหรือไปรษณียบัตรอยู่นะคะก็
อ๋อ คลาสสิกขึ้นมาหน่อย
ขอเชิญแบบคลาสสิกนิดๆนะคะ
ค่ะ
ก็ส่งกลับมาได้ค่ะที่ไหนคะน้องโบ
ค่ะ ก็กระทรวงการต่างประเทศของเรานะคะ ถนนศรีอยุธยาค่ะ แขวงทุ่งพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะคะ
ค่ะ
หรือว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกโทรเข้ามาก็ได้นะคะ อยากได้รายละเอียดอะไรก็ ศูนย์สอง สองศูนย์สาม ห้าพัน นะคะ กดศูนย์ประชาสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ
ค่ะนะคะประชาสัมพันธ์ก็จะให้ข้อมูลต่างๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังรายการวิทยุสราญรมย์วิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะคะออกอากาศเป็นประจำทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะสำหรับรายการของเราก็จะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเป็นประจำทุกๆวันจันทร์เวลา
ค่ะ ค่ะ อาจารย์
ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์และขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ